ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตเรื่องสถานะของช่อง แล้วก็สถานภาพความเป็นอยู่ของเจ้าของช่องด้วยนะครับ ต้องเรียนให้ทุกท่านทราบก่อนเลยว่าเมื่อก่อนผมทำงานประจำนะ ตอนนี้ผมลาออกเรียบร้อยครับผม เรียกว่าออกมาทำตามความฝัน ก่อนทุกท่านจะตกใจนะครับ คือมันเป็นแบบนี้ที่ทำงานผมเนี่ยเราทำงานกันเป็นสัญญาจ้าง ทีนี้ปรากฏว่าพอมันหมดสัญญาจ้างเนี่ยมันก็ต้องมีการออกกันอะไรเงี้ยนะครับ เป็นเรื่องปกติเนาะ ดังนั้นผมเห็นว่ามันใกล้จะหมดสัญญาจ้างแล้วผมก็เลยออกมาก่อน ผมมีความสนใจในการทำ YouTube แบบ full time ผมก็เลยอยากลองออกมาทำดู ช่องนี้ผมรู้สึกได้เลยว่า ผมเชื่อว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ยมีน้ำใจกับผมมากเลยนะ ผมเห็นจากคอมเมนต์ ผมเห็นจากอะไร ผมขอบคุณมากๆเลย แต่ว่าตอนนี้เปิดช่องครั้งแรกเลย ผมอยากได้รายได้จาก AdSense ที่ YouTube จะจ่ายให้เนี่ย แต่ผมไม่ได้อยากได้ตังค์จากเพื่อนๆนะครับ แต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ <laughs> อนาคตก็เลยว่าจะมีเปิดสมาชิก ทิปเทิบแตงอะไรก็กล่าวว่าจะเปิดหมดนะฮะ แลกกับการทำช่องให้มันดีขึ้น เพราะว่าตอนนี้อยู่บ้านแล้วไง แต่ต้องบอกก่อนว่ายังไงผมก็จะต้องทำช่องนี้เป็นช่องรองนะครับ เพราะว่าผมจะมีช่องหลักอีกช่องหนึ่งที่เป็นช่องอารมณ์เหมือนช่องเล่าเรื่องอะไรแบบนี้ฮะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าช่องมันโอเคแล้วผมก็อาจจะมาโปรโมทเนาะ มาประชาสัมพันธ์อะไรอย่างนี้เผื่อว่าเพื่อนๆสนใจอยากเข้าไปดู พูดถึงออกงานนะครับ เพื่อนผมที่เราทำงานมาด้วยกัน แล้วก็บางทีก็แอบตีไพ่โปเกมอนกันอะไรข้างๆโต๊ะอะไรกันอย่างเงี้ยนะฮะ เพื่อนผมเนี่ยเขารู้ผมชอบอีวีเขาก็เลยซื้ออันนี้มาให้ ไม่ การ์ดอีวีโปเกมอน Trading Card Game นะครับ น่ารักไหมน่ารักไหม นอกจากนั้นนะครับก็มีนี่ <laughs> พลาโมนะฮะของโปเกมอน อันนี้ก็เป็น EV เหมือนกัน นี่เพื่อนผมเขาก็ให้มาเนาะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ส่วนเรื่องเกี่ยวกับช่องนะครับ เป้าหมายต่อไปผมตั้งใจอยากจะเอาเจ้า Bumblebee ตัวนี้นะครับมาเอามาทำสีเล่นนะครับ อีกอันนึงที่อยากจะทำก็คือทำรีวิวของเจ้า Atomic Dragon นะครับ ซึ่งก็คือไอ้เจ้าก็ซิล่าที่มันเป็นปริ้นที่ดีที่เขาฮิตเล่นกันตอนนี้ ผมมีอยู่ 2 ไซส์เลยมี 30 กว่าเซนเลย แล้วก็ไซส์ 27 เซนนะครับ ซึ่งไม่น่าห่างกันมากนะ แต่ก็ได้ยินมาว่าตัวใหญ่อยู่ ผมว่าจะเอามา ประกอบเล่นนะครับ แล้วก็paint สีเล่น แต่ว่าก็ต้องหาเวลามาทำมาเนาะ ช่วงหลังผมรู้สึกผิดกับคนตามช่องผมมากเลย เพราะว่า <laughs> ผมไม่มีเวลาทำเพื่อนผมที่มันทำงานอยู่ที่เดียวกันนั่งข้างโต๊ะกันเนี่ยมันดูช่องผมเนี่ยมันก็ถามว่าเฮ้ยเมื่อไหร่วิดีโอใหม่ๆจะมา ผมบอกว่าผมมานั่งอยู่ข้างคุณ <laughs> คุณก็เห็นอยู่ว่างานมันยุ่งแค่ไหน <laughs> วิดีโอใหม่มันจะออกได้ไงวะ อนาคตตั้งใจว่าจะทำให้วิดีโอมันออกมาสม่ำเสมอมากขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ทำงานประจำแล้วนะ คือหลายท่านอาจจะรู้สึกว่าการทำ YouTube มันเป็นเรื่องที่เรียกว่าแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรเบอร์นั้น แต่จริงๆมันซีเรียสมากนะครับ โดยเฉพาะการสร้างช่องใหม่เนี่ยต้องบอกเลยว่าเราปั้นมันทั้งวันทั้งคืนนะครับ คือทั้งเขียนสคริปต์ทั้งอะไรมันต้องสร้างวิดีโอต่อเนื่องมาก เพราะว่า ใน YouTube เนี่ยอย่างที่เราทราบกันก็คือวิดีโอมันเยอะเป็นทะเลเลยครับ คือถ้าเราเป็นแค่น้ำแก้วหนึ่งเนี่ยเราไม่มีทางที่จะไปยืนหยัดอยู่ในตลาดนี้ได้เลยอะดังนั้นผมก็ต้องเต็มที่กับอะไรที่มันจะเป็นรายได้ก่อนเนาะ แต่ของเพื่อนๆนี่ก็ไม่ได้น้อยใจไปนะฮะรับรองว่าได้เจอกันบ่อยขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมมีโปรเจกต์ที่จะทำวิดีโอถ่ายทอดความรู้นะครับ เกี่ยวกับการทำเรื่อง YouTube เกี่ยวกับของเล่นนี่แหละ ผมตั้งใจทำเป็นเหมือน Exclusive เนาะสำหรับคนที่เป็นสมาชิก แต่ว่าผมจะตั้งราคาสมาชิกอาจจะไม่ได้สูงมาก คือ 30 บาท 50 บาทอะไรเงี้ย อารมณ์เหมือนเป็นวิดีโอนี่เป็นเหมือนของตอบแทนนะครับ ก็เนื้อหาก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการทำช่อง อาจจะมีเบื้องหลังนะครับที่อัปเดตเข้าไป แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการตัดต่อ การทำปก เท่าที่ผมพอจะมีความรู้นะครับ การทำ production เล็กๆน้อยๆอะไรพวกเนี้ย อยากจะถ่ายทอดความรู้ตรงนี้ไว้เหมือนกันเผื่อสำหรับคนที่อยากจะรู้อะไรอย่างเงี้ย เผื่อว่าตัวเองมีช่องของเล่นบ้างหรือมีช่องที่เกี่ยวกับงานอดิเรกแล้วก็อยากจะลองทำลองอะไรอย่างนี้ดูบ้างก็จะได้เอาข้อมูลความรู้ตรงนี้เอาไปลองใช้ดูเผื่อไปประยุกต์ใช้กับงานของเพื่อนๆได้นะครับ โอเค วันนี้ยังไงก็มาอัปเดตไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า <laughs> โอเค สวัสดีครับ